ตัวเจ้าได้แล้วเราทิพรออ๋อได้แล้วรถรอ
ไม่ไปโรงเรียนเหรอเจ้า
ไม่ไป
อ๋อ
โยบือไม่ไปโรงเรียน
ไปเลยเดี๋ยวเจ้าวันนั้นเดี๋ยวไปเล่จุดกัน เอากองไว้ไม่ตุกมึงไม่ไป
ป้าเอาเราไปโรงเรียนนะป้า โอ้ยไปกันเลยเออ
นู่นลูกปีมาเลยนู่น ลูกปีมาก้อนลาว
ป้า
ไปไหนวะเห็นสาวๆไม่ได้เลย
ป้า เดี๋ยวเราค่อยเริ่มมาเล่นนะ ว่าเราไปโรงเรียน
เจอสาวรีบบิดทันทีเลยเว้ย ไหนคนไหนให้เรา ฮะ จะเอาเองนี่หว่า
เราระตูนดูควาวอยู่
เนาะ
เออ
โอ้
นี่ลาว
ว่าซื้อมาเมาเบ็ดมามันคืนว่าอยู่ไม่ท่ารู้เรื่องอะไร
นะ
นี่อ้วนไปแล้วเลยฮะไง
แกเหลืออยู่เลย
เออ
ไหนลองปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อะไรนะอะไรนะ
ทำไมอ่ะ
ว่าทำอะไร เดี๋ยวมึงไปรับกูด้วยนะที่กูตอนนี้
ทำไมอ่ะ
กูไปเอาขึ้นรถเนี่ยเออ เดินไป เออ เย่ว่ะแล้วกูแป๊บเดียวนี่
ที่ไหน
<laughs> มันไปเที่ยวเลย
นางอีโร่งอยู่ในโรงเรียน
เอออยู่คนเดียว
เนาะ
ไม่เด็กลบแล้ว
อ๋อ อายุ
เราหนึ่งวันตีสามเลยฮะหนึ่งวันตีสามเรือจึงพ่อขับรถเอ็นเขารับโรงเรียน ลบไปตามเลยนะ ด่านใจเย็นเราอ่ะตีเท่าไร ตีเซเรือเลยทั้งอ่ะเอ้า
กินกาแฟ
ตีเซเรือกันนาว่าอยู่รอบปานเรือ
ก็ได้แล้ว
เล็กว่า
อยู่กินกาแฟกันเลย
เร็ว ว่าไปเวียนเขารับเร็ว วันนี้ไปเวียน
ไปกินว่าที่ว่าเซ็ตไป
ฮะ ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไปอีกแง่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  โอ้ย
อย่ายก
นี่รถเจ้าของเดี๋ยวยุ่งลบไป เจ้าของรถมาแล้ว ขับไปขับไปปั๊บลงขึ้นเลย ขับไม่เป็น
เขาขับไม่เป็น
จบคอกูได้หรอ
เอาไปจ่ายเลยก่อนนะว่าอยู่นู้นจ่ายเบอร์ได้เครถเดี๋ยวนี้
ได้เลย
ที่ได้แล้วของโตเคเลย
อะไร อะไรเหี้ยอะไรวะแข่งกีตาร์อยู่เลย
ตายเลยไม่ฮาน้อยได้เลย
ได้กวางลุยเลยนะ
กวาง มาของนายบ้านเลย
อะไรไหม
ของนายบ้าน เดี๋ยวมันใช้คิดเอง
ได้ หน่วยอร่อยคือ
แล้วมึงป้า เอาให้กูทำไมอ่ะ
แต่ถือไม่เบื่อรายบาทหน่วย700เรื่อยนี่หว่า โตนี่
มาดิอ่ะ
800ว่านี่ต่อ80นี้
โตยังนี่
ขายวีโอเลยควาย
820แล้วอ่ะ
เบอร์เขาไม่ทำเลยเบอร์
ตั้งไงเปลี่ยนว่านั้น
กองเกนยังอะไรกองดาวแกไอ้โตนัวไอ้โตดึนนู่ไอ้หน่วยเยอะยัน
น้อยดอยนะ
หน่วยเติมมันคนอยู่ในบายบาย
อืม
ซึ่งทีนี้เอาไม้รถตู้
เออมันต้องจากโลหนูเลยนั้น
กว่าตุกกะบะก็จ้องเกรกตรงเลย
มัน
ตุกได้จ้องน่วยกันนะว่า วันนั้นโมนูตุกกะบะจี้น้ำใน
เออ
ไอ้ไม่กู้ยกไอ้วันนั้น
มันกระบะชีก ไปส่งหนึ่งในเมื่อกี้
ฮะ
ส่งหนึ่งในว่า
ส่งแหละ
นายปิด
ลงไทย
หน้าจอนี่หว่า
ส่งแหละส่งยิงเหรอ
ฮะ
ลงไทย
ส่งยิงเหรอ
เออส่งจริงที่ไหนเมื่อกี้
โอเค
ฮะ
สะดอก
เอ้ยสะเดาที่ไหน
ว่าอยู่เอามาทำอะไรถุงไง
บังกินมังกะ
ในบันเบอร์เจ้าราตูนะ ได้ก้องก้อยแล้วตกลงนะ
บังกินมังกะบัง
นะ
ฮะ
มันตื้อ
ก้องก้อยตกลงก้องก้อยนี่เดี๋ยวเวียนกันอยู่มั้ยนะก้องมึงก็ว่าก้องก้อย
ของใคร
พายุ
<laughs> ของอายุหรือของเอง ฮะ
ไม่เกินอายุ
อายุ
นั่นไปกว้าวอยู่ทุกวัน เบอร์ลาว นู่หมามาเดน้ำนู่ อ่ะยังไหวมึงมาไปกว้าวอยู่ทุกวันยังวะ
เออพอหยอกง่ายเนาะมึงแก้เรียนให้จบก็ได้หรอ เรียนอยู่เลยไหมเด็ก ฮะ เด็กเรียนอยู่เลยไหม ฮะ
สูงเลยอันนั้น
เด็กไม่เรียนแล้ว
ขอสูงเลย
ไม่
โอเคไหม
<laughs> เออเขิน <laughs> เออ
มันตกลง
<laughs>
มันเลยไอ้ดีจีบอยู่ มึงได้เบอร์วะ
ผู้หญิงกับผู้ชายดิ ผู้หญิงผู้ชาย
ยิงเด็กชายทำไมอ่ะ
เออ <laughs> เออของแท้ของแท้
บังในเรื่องกระโดดบนนั้นเลยที่ บังกระโดดบนนั้นเลยที่
ไม่ควายควายควาย
อะไร
ควาย ควายควาย
เอาที่ควาย
คุณก็ทำตาเนาะเนาะ
เขาตัดคุณแล้ว
มันแล้วมันตกกว่าจื้อนี่มันเต็มเลยมันเก่านี่
อืมไหลลงไปในงูดอกเลย
มันโตจุดแล้ว
กูนี่เจ้าของกูไม่ใช่มึงดีแต่ไม่นี่
จาก เหนื่อย
กูไม่ใช่เจ้าของเบอร์
วันนั้นเย็กดนตรีแล้วโรง
กูเนี่ย
เบอร์แล้วดึงก็เรียบไอ้นั่นตังไว้เต็ดดึงคนตกอายไอ้ตรงดำวันนั้นเลย
ดินทรายนี่มันสุดเลยนี่
ถึงหยอกกับมันไม่เบื่อเลยบัวตอนเตียน
อืม
แล้วไปจีบบัตคอกูทำไมอย่างนั้น
ตอนที่ว่าตั้งเสารองอ่ะ อ๋อร่องมันร่องดินเอาดินถมไม่พูนถึงเอาเสาตั้ง
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อืม
ที่ทำมันไม่โยตั้งอย่างนั้นเลย
เฮ้ยน้องสาว ไหนคนไหนให้เรา ฮะ
ฮะ
คนไหนให้เรา
ไม่รู้
ไม่ให้แล้ว
เดี๋ยวมีตีนเราเนี่ยนี่
วันนั้นบอกว่าให้
ตรงไหนอ่ะ
นี่ก็ไม่รู้
ไอ้ตรงนู้นแหละ
ตัดตัวนี้ไอ้ลุง
<laughs>
ว่าเต้น
มันโอยมานี่
ฮะ
วันนี้ว่าเต้นกินข้าวกับอะไร
ตรงนี้มันกุ้งตัดตัวนี้
กินข้าวผัดลาวนี่
เอาไม่กินก๋วยเตี๋ยวเรา
ตัดตัวนี้ไอ้ลุง
ไม่
เห็นว่าที่เราไปเห็นว่าเต้นกินสองถ้วย
เออหรือว่าไม่เหนื่อยว่ากินก๋วยเตี๋ยวเหลวท้องถ้วยเหลว
ได้แหละว่าเต้นครับไปลาดมั่งครับไปนู่มั่งครับไปดีมั่งว่าเต้นเหนื่อยแหละ
เออ
งานเวลาทำสิ
กินกับว่าไม่ว่าเขาคน
ว่าเต้นโด
ช่องจำ
ว่าโดใส่ปีกสองจอนใส่ปีกสองจอนมาดึง โอเคเต้น
<laughs>
ตาเปิดเลยตาเปิดเลย
บ้าอย่างนั้นมันบ้า
ใคร
มันบ้าอย่างนั้น
ใครบ้า คนไหนอ่ะ ไหนมึงบอกคนบ้า ไหนบอกคนบ้า
บ้าอะไรก็ได้มัน
ไหนอ่ะ
แน่บ้าที่เราขึ้นไม่ได้รถดิ
มึงเลยบ้า กูเมื่อไหร่ที่บ้ามันไม่มีเมียเดียว ก็ไม่เอาคนนี้เนี่ย
เช่มกัน10 นาทีเนาะ
มึงไหมเหรอ
อืม
เอา
ลูกกูคุณจุดรัก
บ้านม่วง
ก็คุยนูบนูเป้า
เปียวเด็กเปียวเปียวเด็กต้นที่เรียนที่มีเยอะ
ว่าหยอดไว้คิดว่าอะไรว่าโอ้ย
เนาะ
ไอ้ต้นเป็นเอาแต่
น้อย
นั่นต้องกวาดเลยอันกลางนู้นนะ
อืม
ที่หมายช็อต
นี่ต้องจะตายแล้ว
ยืน กวาดเข้าในเม็ด
มัน
เดี๋ยวที่มึงจะตาย
ไม่รู้บังโยกิดหรือ มันกวาดไม่เม็ด
ยึดเลย
เราไปแล้วนี่บ้างเราไปเหลียว
กวาดแต่มัน
อืมกวาดเที่ยมัน
เฮียติ๊งต้องตาย
กวาดอะไรเม็ดอะไรยิงหนังปีกวาดเร็วเบื่อไหนๆกัน
อืม
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ตึงเป้าอยากเลยนะ
มัน
นั่นป้า นั่นเอาขึ้นทางนั้น ขับรถลงไปขึ้นทางนั้น
ดูนู้นไปทางดูนู้น ทางนั้นคำ
ได้ ไม่ได้ยันมาเล่นทำไมเร็ว
เนาะ มันคำไปนู้นทางเบอร์นู้นเบอร์วะ
แน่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  บ้านนี้บ้านเป็นผู้สวย
นายนี่อยู่รอนะ
จะเป็น
เราชอบจังเลยนาย <laughs> ลีลาดี <laughs> ไปไหนอ่ะ
ถามคอเดียว
<laughs> เออ
ไอ้บังกำโกเดียวกัน
อืม
พรุ่งนี้โรงเรียน
อยู่ในเรียกว่ากรุงเทพไหม
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพจะเรียกบัง
อ๋อบังมันนะ
อืม
นี่มันน้องชุดทองแล้ว
สองคนพี่น้องอะไรนี่คนพี่น้องหยิบ
อืม
หยิบหยิบเจ๊25 ปีน่ะ
อ๋อ
คนปีมันเหี่ยวเมียแล้วว่าดื้อนี่ดึงมามัน ไปแรงแล้วก็ตกแป้งจังหวะ
อืม
ดึงกระจงปนกรุงเทพปน
ส่งมันไปเรียนป่ะนะ
ไปทำงาน
มาไปทำงาน
อ๋อ
มันวันนั้นมันเป็นย่ามอยู่ในด้านนอกมา
ดันโน อยู่ที่เรากันนะ
จึงนี้ก็ป่าไปอยู่กรุงเทพได้แล้ว
อืม
ไปเป็นยามกันไหมเหรออยู่กรุงเทพ
มันไปเป็นย่ามกรุงเทพเนาะแถวนี้ก็ลุยเนาะย่าม
มาเลยก็บอยรัดรุ้งไปเลย
อ๋อ
เมื่อรุดก็เบิบไปย้ายไปอยู่กงแงะแล้ว
เอา
ไอ้โย่
มันดาว
แล้วมาจากห้องเงี้ยแล้วมาบ้านเนี่ย
เออ
มีรถมึงกัน
มันต่างก็ส่งไปโอนเอาตรงไปอ่ะ
ตรงไปเลยก็ตรงไปไหนก็ไปหันเลย
อืม
มันเป็นบอยรัดล่ะยาม
อืม
ต้องไปแต่งเลยปอปลานั้นมันห้อยหัวตอก
อะไรอ๋อไอตัวนู้นใช่ไหม
มัน
มันตรงไงมันเชี่ยงขึ้นบนเลย
พอมันห้อยปานนันถึงที่นี่เราจก
มันไม่ก้าว
มันไม่ก้าวมันกดไม่ลงมันทอมนัก
มัน
นั่นถ้าว่ามันพอดีอันพอตังค์นึงกับ
อืม
เวียงข้าวไปได้เลย
เก็บดักดาน
มาเลย มาเลย มาเลย
มาเอาน้ำตัวเล็กมันมาที่กัน มา น้ำ มาเอาน้ำมาที่ดอก
ไอ้ดิ
ขึ้นแล้วของเจ้า
ดิกดไลค์หน่อย กดไลค์เป็นไหม ไหนกดไลค์หน่อยดิเออ
ไหนวะกดตรงไหนวะ
<laughs>